บิ๊กเต่านำกำลังค้นวัดไร่ขิง และบ้านเจ้าหน้าที่วัดหาหลักฐานเพิ่ม เผยอดีตเจ้าอาวาสสารภาพไม่หมด
เรื่องเงินนะครับสำหรับอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิง วันนี้นะครับขยายผลเพื่อหาหลักฐานว่านำไปสู่การกระทำความผิดอย่างไรบ้าง แล้วมีบุคคลใดบ้างนะครับต้องไปแหล่งที่หมายนะครับวันนี้ทางด้านนะครับตำรวจกองปราบปรามนะครับสอบสวนกลางรวมทั้งตำรวจปปชนะครับที่นำโดยบิ๊กเต่าคุณเดชานี่นะครับก็เดินทางไปที่วัดไร่ขิงครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับพร้อมคณะ
อืม
ก็ลงไปหมดแล้วครับ
นี่
ไปสอบถามโดยเฉพาะผู้ช่วยเจ้าวาดครับคุณ นะครับหลังจากที่บอกว่าตกเป็นข่าวอยู่เหมือนกันนะครับว่าเมื่อเจ้าวาดนะครับสึกไปแล้วแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาดและก็คนอื่นนั้นรู้เห็นเป็นใจหรือมีหลักฐานอะไรยังไงบ้าง ตั้งแต่ตึกเลยครับตึกที่ อดีตนะครับพระนี่แหละครับคือทิดแย้มนี่นะ ตอนแรกก็อยู่ตรงนี้แหละครับคุณเดชาก็ไปค้นทั้งหมดครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับก็เป็นสักขีพยานนำตรวจทั้งหมด
พาค้นเลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปนำหลักฐานเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งเอกสารนะครับเป็นแฟ้มนะครับประมาณสัก10กว่าลังครับเท่าเห็นจะได้นี่นะ
อืม
เอาใส่รถกระบะนะครับเอาไปที่ไหนแล้วครับก็ไปลงบันทึกประจำวันก่อนนะครับที่ โรงเรียนร้อยตำรวจสามพรานหลังจากนั้นก็จะต้องส่งมาที่สอบสวนกลางแล้วครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเป็นไงครับเหตุภาพตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ บิ๊กเต่าบอกเลยนะครับบอกว่าคำซัดทอดหรือคำให้การนะครับระหว่างทิดแย้มเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องหาหลักฐานเพิ่ม
อืม
หลักฐานที่ว่านี้ล่าสุดเท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับ ปรากฏว่าข้อมูลจากพระคนสนิทของทิดแย้มนะครับ บอกว่าพระผู้ช่วยที่จำวัดอยู่กุฏิเดียวกันกับอดีตนะครับเจ้าคุณแย้มนี่แหละรู้เห็นทุกอย่างครับ รวมทั้งเป็นคนนำเงินของทิดแย้มนี่โอนไปยังบัญชีของอรัญญวันวังทพันธ์ครับ รวมแล้วเป็นเงิน600กว่าล้านแล้วก็ยังมีบัญชีของคนอื่นที่ได้รับเงินจาก ทิดแย้มแล้วก็โอนไปให้อรัญวันอีกนะครับเป็นเงิน847ล้านครับ
โอ้ ฮะ
ก็ขออนุญาตนะครับคุณเดชาฮะ
โอ้โฮเกือบพันล้าน
847ล้านครับเหลืออีก3ล้าน850ล้านคูณเนี่ยนะ
อื้อฮือ
โอ้โหมันมากมายมหาศาลนะครับนอกจากนี้ครับ ยังมีการพบบัญชีของธนาคารมูลนิธิภายในวัดอีกประมาณสัก10บัญชีครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าจะนำไปสู่เทศทางการงานเงินยังไงบ้าง รวมทั้งตู้เซฟนะครับที่ว่าเซฟขนาดใหญ่และยังเปิดไม่ได้วันนี้ครับเพราะว่าล็อกไว้อยู่ครับ
โอ้โฮอยากเห็นน่ะ อืม
จะต้องประสานกับทางผู้ที่บอกว่าเป็น เจ้าเซฟขนาดใหญ่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมาเปิดเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เงินนะครับที่ว่านี้มันมหาศาลจริงๆคุณเดชานี่นะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆนะครับว่าเส้นทางการเงินมันไปมันมายังไงเป็นเบื้องต้นที่เจ้าที่เนี่ยเขาตรวจพบนะครับเดี๋ยวมาดูกันคุณเดชาแต่ดูเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ว่านี้นะครับก็คือเป็นไปตามภาพที่สำนักข่าวไทยเราทำมาปรากฏนะครับอยู่บนหน้าจอแห่งนี้
อืม เนี่ย ค่ะ
บัญชีวัดแหละครับที่บอกว่าทิดแย้มขอยืมก่อนนะอันนี้ตั้งแต่ปี64ใช่ไหมครับนี่นะโอนให้ไป300
อืม
ล้านก่อนนี่นะเอาสุดท้ายไปไงครับทิดแย้มก็โอนไปให้ธัญวันโน้นนะครับต่อเลยหลังจากนั้นนะครับก็เอาอีกจนกระทั่งนะครับบัญชีของวัดไร่ขิงนั้นร่อยหรอลงก็เลยมีการผิดสังเกตนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการเนี่ยนะส่งกำลังเข้าไปตรวจสอบภายในโดยปลอมตัว นะฮะ
โหไปอยู่ตั้งหลายเดือน
มาอยู่ในวัดนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นปลอมตัวเป็นคนใจบุญทางกุศลชอบทำบุญมาร่วมกิจกรรมวัดแล้วสารพัดต่างๆจนกระทั่งสืบค้นข้อมูลทราบก็เลยนะครับนี่นะจะมีการเตรียมจับแต่ปรากฏว่าทิดแย้มรู้ล่วงหน้าไปชิงพบพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วที่เรารายงานมาคุณเรจา
อื ม กวาดลานวัด ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย